ทำให้อุจจาระของเรามีมวลนิ่มเกาะกันดี ลำไส้ของเราก็สามารถยืดหยุ่นได้ดีใหญ่ขึ้นหดตัวได้ง่าย ห้า วิธีดูแลแบคทีเรียอัศวินในลำไส้ท่านผู้ชม เรามาทำให้โปรไบโอติกทำงานได้ดีที่สุดกัน ใครที่กินโปรไบโอติกเป็นอาหารเสริมอยู่ ท่านผู้ชมต้องดูคลิปนี้เลยครับ มีข่าวดีด้วยอัปเดตให้แฟนพันธุ์แท้ที่ชอบกินของหมักดองที่บ้านทำด้วยตัวเอง แบบกิมจิพวกนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกำลังอยู่กับดรแบงค์ชิระรู้ไหมครับว่าลำไส้ของเรามีอาณานิคมอยู่ และในอาณานิคมนี้มีผู้อยู่อาศัยนับร้อยล้าน ที่สำคัญความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรแห่งลำไส้ของเราเล็กๆเนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งร่างกายโดยตรง ช่วงวิชาการเข้าใจง่ายเรากำลังคุยกันถึงเรื่อง ห้า วิธีดูแลแบคทีเรียอัศวินในลำไส้ให้มีความสุข ให้มันตอบแทนเราและให้รักษาโรคให้เรา แต่คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องอาการที่เกิดขึ้นเมื่อแบคทีเรียของลำไส้เราเสียสมดุลนะครับ จะพูดแต่วิธีทำให้แบคทีเรียของคุณมีความสุข โลกตะวันตกพิสูจน์กันมาแล้วครับเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ว่าแบคทีเรียอัศวินในลำไส้ของเรามีความสำคัญมากถ้าเราดูแลบำรุงประชากรในลำไส้ของเราดี ร่างกายของเราก็จะมีความสุขแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยง่าย หลักคิดที่ว่าสุขภาพดีจากภายใน สู่ภายนอกยังคงเป็นคำพูดที่ใช้ได้จริงเสมอ เอา COACH BANK แบคทีเรียอัศวินมันอยู่ในลำไส้เราจะไปดูแลมันยังไงดี เป็นคำถามที่ดีมากครับ การดูแลแบคทีเรียอัศวินในลำไส้เราทำได้หลายวิธี และคลิปนี้ก็มาบอกถึง ห้า วิธีที่ดีที่สุดกันเลยนะ สามารถกดปุ่มจอยสีฟ้าๆเป็นกำลังใจในการเรียบเรียงถ่ายทำและหาข้อมูลครับ ห้า วิธีดูแลแบคทีเรียอัศวินในลำไส้อย่างที่หนึ่ง กินธัญพืชไม่ขัดสีถั่วต่างๆผักและผลไม้ให้มากขึ้น เพราะว่าพวกมันเป็นพรีไบโอติก กินถั่วเยอะๆ แล้วไม่ท้องอืดหรอคะ เป็นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องตอบขออธิบายนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต คีนัว ข้าวลืมผัว ข้าวหอมนิล ข้าวเหนียวกล้อง ธัญพืชไม่ขัดสีต่างๆ พวกนี้ล้วนมีเส้นใยอาหารที่เราต้องการ เพื่อทำให้อุจจาระของเรามีมวลนิ่มเกาะกันดี ลำไส้ของเราก็สามารถยืดหยุ่นได้ดีใหญ่ขึ้นหดตัวได้ง่าย สามารถเคลื่อนที่ของเสียได้อย่างราบรื่น ที่สำคัญธัญพืชที่ไม่ขัดสียังกลายเป็นอาหารชั้นเลิศ ให้แบคทีเรียอัศวินของเราที่อาศัยอยู่ เรียกว่าไมโครไบโอมด้วย ถ้าท่านผู้ชมกินของพวกนั้นมากขึ้น แบคทีเรียของคุณจะมีความสุขเพิ่มชนิด และเพิ่มจำนวนใช่ครับ เพิ่มสายพันธุ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นวอลนัทพีแคนพิสตาชิโออัลมอนด์เป็นของว่างที่ดี มากๆเลย ดอกเตอร์ Michael Greger writer and professional lecturer ได้เขียนในหนังสือออกมาเล่มปี สองพันสิบห้า ชื่อว่า How Not to Die หนังสือเล่มนี้สรุปการศึกษาหลายชิ้นงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับคำถามที่ว่าถั่วมีประโยชน์ในการช่วยลดความเสี่ยงต่อการโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคอื่นๆได้จริงไหม ดร.ไมเคิลเขาก็สรุปเอาไว้งานหนึ่งเลยนะครับ เป็นงานที่เป๊ะมากเรื่องถั่ว พบว่าคนที่กินถั่ว ห้า วันขึ้นไปต่อสัปดาห์ จะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจวายเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินถั่วเพียงแค่ หนึ่ง วันต่อสัปดาห์หรือน้อยกว่า การศึกษาระยะยาวอีกชิ้นหนึ่งที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า เจ็ดพัน คน ทั้งหมดเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด หลังจบการศึกษาพบว่ากลุ่มที่กินถั่วปริมาณ หนึ่ง กำมือทุกวันมีความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง ลดลงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้กิน เขาพบสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือสำหรับผู้ที่กินถั่วเป็นประจำ เริ่มมีการศึกษาแล้วนะว่ากลุ่มเหล่านั้นน่ะมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ลดลงอย่างมาก นั่นก็คืออายุยืนขึ้นยังไม่หมดงานวิจัยยังบอกต่อไปอีกว่าผู้ที่รับประทานวอลนัทมากกว่า สาม วันต่อสัปดาห์จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตจากโรคมะเร็งได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย วิธีที่สอง ดูแลสุขภาพแบคทีเรียของท่านผู้ชมก็คือ ท่านผู้ชมจะต้องดูแลช่องปาก อนามัย hygiene oral hygiene อยู่เสมอเช่นเดียวกัน มันเกี่ยวกันด้วยเหรอคะ COACH BANK แบคทีเรียมันจะอยู่ในลำไส้ไม่ใช่เหรอมันเกี่ยวกับปากเรายังไง เกี่ยวอย่างมากเลยครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่าปากกับลำไส้ของเรามันเชื่อมถึงกัน มันอยู่ในระบบย่อยอาหารเหมือนกัน อาหารเข้ามาอย่างแรกเลย จะต้องโดนลิ้นเราฟันเราน้ำลายของเรา ปากของเราเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวย่อยด่านแรก เราควรแปรงฟันและใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำเลยนะ เพราะว่าการทำความสะอาดและการดูแลสุขภาพฟันอย่างสม่ำเสมอส่งผลกระทบโดยตรงกับแบคทีเรียอัศวินในลำไส้ของเรา เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีบอกนะครับว่าควรที่จะใช้น้ำยาบ้วนปากหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปไหนนะ การศึกษาที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล และในสวีเดน พบว่าแบคทีเรียจากปากของคุณสามารถเข้าไปในกระเพาะอาหาร และทำให้เกิดปัญหาได้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ร่างกายของเราจะประกอบไปด้วยแบคทีเรียที่ดีและไม่ดี ถ้าเมื่อไหร่แบคทีเรียไม่ดีมีมากกว่าเราก็จะป่วย ดังนั้นถ้าแบคทีเรียไม่ดีในช่องปากของคุณ เดินทางผ่านหลอดอาหารลงไปในลำไส้แล้ว มันจะไปตีเมืองอาณานิคมแบคทีเรียที่ดีของคุณ ร่างกายของคุณจะมีปัญหาสุขภาพ แล้วหลักการดูแลช่องปากอีกอย่างหนึ่งก็คือ จำกัดอาหารที่มีน้ำตาลสูง ดรซูซานมินส์จากแผนกสุขภาพของบรอนสวิกเคาน์ตี้รัฐนอร์ทแคโรไลนาบอกเอาไว้ว่าการกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงนอกจากจะทำให้เกิดอาการอักเสบต่อระบบต่างๆในร่างกายแล้วน้ำตาลยังสามารถทำให้ยีสต์ที่ไม่ดีเติบโตได้มันไปเลี้ยงยีสต์และทำลายแบคทีเรียที่ดีในลำไส้คุณใช่ครับแบคทีเรียไม่ได้สู้กับแบคทีเรียอย่างเดียวแบคทีเรียต้องสู้กับยีสต์แบคทีเรียต้องสู้กับเชื้อราต้องสู้กับโปรโตซัวอย่างอื่นด้วยชีวิตของมันค่อนข้างจะรันทดนิดหนึ่งมันต้องแข็งแรงเสมอ เราจะช่วยมันได้โดยการที่ไม่ให้อาหารกับยีสต์ดังนั้นงดน้ำตาลงดอาหารแปรรูปและดูแลสุขภาพช่องปากเอาไว้ตลอดครับวิธีที่สามในการดูแลแบคทีเรียในลำไส้คุณคือกินของหมักดองอนามัยโปรไบโอติกหรือว่า fermented foods แหนมเห็ดกิมจิ apple cider sauerkraut soygurt เทมเป้นัตโตะถั่วเน่าผักเสี้ยนดองต้นหอมดอง อาหารหมักดองอนามัยคอมพูชาถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารของเหล่าแบคทีเรียในลำไส้ของเราอันนี้กิมจิที่ COACH BANK หมักด้วยตัวเองนะครับสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานมากๆเลยมีข่าวดีแฟนพันธุ์แท้คนที่หมักกิมจิแหนมเห็ด apple cider น้ำหมักป้าเชงผักเสี้ยนดองกินเองแล้วนะครับเขามีการนิยามให้คำนิยามของหมักดองอนามัยไว้แล้วหลายคนจะบอกว่าจะไปกินทำไมของหมักดองอนามัยกระทรวงเขาไม่ให้กินแต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เอง มีในวารสารแนวหน้าระดับโลกเลยนะครับวารสาร Nature Reviews Gastroenterology and Hepatology รายงานว่ามีฉันทามติระดับนานาชาติให้คำจำกัดความอาหารหมักดอง โดย The International Scientific Association of Probiotic and Prebiotic ย่อว่า ไอ เอส เอ พี พี Consensus Statement ระบุไว้ว่า Fermented foods and beverages are defined as foods made through desired microbial growth and enzymic conversions of food components แปลเป็นไทยว่าอาหารและเครื่องดื่มหมักดอง คืออาหารที่ทำมาจากการเจริญของจุลินทรีย์ที่พึงประสงค์ และจากการเปลี่ยนสภาพของเอนไซม์ในตัวอาหาร สรุปได้สองอย่างจากประโยคนี้คือ หนึ่ง เอนไซม์มีจริงในอาหารหมักดองอนามัย ใครที่อยากได้เอนไซม์อยากกินเอนไซม์ท่านผู้ชมกินของพวกนี้ที่พูดมาคอมบูชากิมจิแหนมเห็ดท่านผู้ชมจะได้เอนไซม์ อย่างที่สองที่สามารถสรุปได้ก็คือว่าแบคทีเรียอัศวินมีจริง แต่ในนั้นเขาใช้คำว่าจุลินทรีย์พึงประสงค์ ก็เป็นภาษาที่ผมใช้มาโดยตลอดนั่นก็คือแบคทีเรียอัศวินมันก็เหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะมีใครมาบอกว่าโอ้จุลินทรีย์ที่ดีมันไม่มีจริงหรอก มันมีแต่ของไม่ดี มันมีแต่แบคทีเรียที่ไม่ดี ท่านผู้ชมเอางานวิจัยนี้ไปให้ดูเลยนะ ถ้าอยากจะอ่านเพิ่มเติม ใน nature dot com โค้ชแบงค์จะส่งลิงก์ให้เลยนะครับ ห้า วิธีดูแลแบคทีเรียอัศวินในลำไส้คุณ วิธีที่สี่ กินเห็ดเนี่ยนะจะไปช่วยแบคทีเรียในลำไส้ยังไงคะ เห็ดไม่ใช่สัตว์ เห็ดจะเป็นตระกูลรา กี่ท่านผู้ชมทราบแล้วว่าแบคทีเรียมีทั้งดีและไม่ดี ราและยีสต์ก็จะมีอัศวินและก็ปีศาจเช่นเดียวกัน เห็ดที่ขายตามตลาดนะ ส่วนใหญ่แล้วจะกินได้ครับ เขาไม่เอาเห็ดพิษมาขายท่านผู้ชมแน่นอน แต่ถ้าท่านผู้ชมไปหาในป่าเองเนี่ยต้องระวังให้ดี อย่าลืมถามอากู Google ไว้เลยนะครับว่าเห็ดนี้กินได้หรือเปล่า เห็ดทุกๆชนิดจะเป็นอาหารบำรุงแบคทีเรียอัศวินได้เป็นอย่างดี เพราะพวกมันจะมีโพลีแซคคารายด์เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษที่แบคทีเรียมันชอบ ศาสตราจารย์พิเศษด้านภูมิคุ้มกันระดับโมเลกุล สถาบันมะเร็งรัฐเพนซิลเวเนีย บอกไว้ว่านักวิจัยให้เห็ดกระดุมขาว White Button Mushroom กับน้องหนูทาน สามารถเปลี่ยนองค์ประกอบของจุลินทรีย์ในลำไส้ของหนู แล้วช่วยให้ผลิตกรดไขมันสายสั้นได้มากขึ้น โดยเฉพาะกรดโพรพิโอเนตและซัสติเนต กรดสองตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนการแสดงออกของยีน ที่จำเป็นในการจัดการผลิตกลูโคส จัดการกับน้ำตาลกลูโคสได้เลยนะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือคุณสมบัติในการจัดการน้ำตาลกลูโคสของหนูที่กินเห็ด ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากกินเห็ดกระดุมขาว และมีผลกระทบต่อเบาหวานโดยตรง นักวิจัยได้รายงานการค้นพบนี้ของพวกเขาไว้ในวารสาร Journal of Functional Food ฉบับล่าสุด พวกเขายังกล่าวอีกว่า การบริโภคเห็ดสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ระหว่างแบคทีเรียในลำไส้ และช่วยขยายจำนวนประชากรของ Protevella bacteria เป็นกลุ่มตระกูลของแบคทีเรียที่ดีได้อย่างมีประสิทธิภาพสรุปเลยว่ากินเห็ดมีประโยชน์ต่อแบคทีเรียอัศวินครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ วิธีดูแลแบคทีเรียอัศวินในลำไส้วิธีที่ห้า กินเครื่องเทศ eat spices ทำไมเราต้องกินเครื่องเทศครับโค้ชที่ต้องกินเนี่ยพวกมันมีความสามารถในการจำกัดแบคทีเรียที่ไม่ดีให้คุณ เลี้ยงเสบียงแบคทีเรียที่ดีแล้ว แต่คุณยังต้องติดอาวุธให้พวกมันด้วย เมื่อท่านผู้ชมโรยกระเทียมขมิ้น ขิงหรือเครื่องเทศรสอร่อยพวกนี้ ปรุงในอาหารเป็นประจำ ท่านผู้ชมก็จะมั่นใจได้เลยครับว่า พวกเนี้ยจะช่วยกำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตรายในลำไส้คุณได้ ที่สำคัญพวกมันยังแยกแยะออกด้วยนะ และไม่ทำลายแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของคุณอีกด้วย confirm จากการวิจัย มันฉลาดจริงๆเลยครับ มันอัจฉริยะมากเรื่องประโยชน์ของเครื่องเทศเนี่ยทำคลิปไว้เยอะมาก ไปดูได้เลยนะครับ เป็นห้องสมุดความรู้ที่ในช่องเลยครับ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับแบคทีเรียอัศวินมากกว่านี้ อยากจะได้อาหารสูตรที่มีโปรไบโอติกสูงมารับประทานอยู่ ทักมาได้คุยกันเลยครับที่ ไลน์ at Coach Bank Market มีอาหาร Delivery น้ำปั่นส่งถึงบ้านให้ท่านผู้ชมบริการให้เหมือนกันเลยครับ ทักมาเลยนะครับ แอดไลน์ Coach Bank Market ที่ติดกันไว้ว่าเราควรใช้น้ำยาบ้วนปากหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ใช้น้ำยาบ้วนปากนะครับ เพราะว่ามันจะมีฤทธิ์ในการไปฆ่าแบคทีเรียที่ดี อ้าว เมื่อกี้บอกว่าแบคทีเรียที่ไม่ดีเราต้องแปรงฟัน ใช่ครับ แปรงฟันใช้ไหมขัดฟัน แต่นั่นจะไม่ไปทำลายแบคทีเรียที่ดีมากจนเกินไป ในปากของเรานะ ก็จะมีแบคทีเรียที่ดีด้วย เป็นระบบนิเวศของเขาอีก ในผิวก็มีครับ บนผิวก็มีระบบนิเวศของแบคทีเรียเพื่อไม่ให้เราสิวขึ้น เพื่อไม่ให้เราผิวไม่ดี ในลำไส้เหมือนกันครับ คุณเฟเดริชเคยกล่าวเอาไว้ว่า That which does not kill us makes us stronger. สิ่งที่ไม่ฆ่าเรา ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แบคทีเรียอัศวินก็คือสิ่งนั้น นอกจากพวกมันจะไม่ทำร้ายร่างกายของเราแล้ว ยังจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นอีกด้วย ก่อนจะลาจากกันในวันนี้ ขอให้ท่านมีความสุขทุกสถาน เป็นเศรษฐีสุขภาพ ตราบชั่วกาล สุขสำราญทั่วกันทุกท่านไป จากโค้ชแบงค์วิชาการเข้าใจง่าย เรียนสบายถูกต้องทันสมัยกับอาหารถูกหลักอนามัย ให้ห่างไกลจากโรคทุกคนเอ่ย สุดท้ายนี้ผมขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่ดูคลิปนี้จบปรับเปลี่ยนนิสัยการกินสักเล็กน้อย เพื่อดูแลแบคทีเรียอัศวินของคุณ สุขภาพดีไกลโลกและเป็นเศรษฐีความสุขกันในทุกๆวัน กับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงในช่องโค้ชแบงค์ช่วงวิชาการเข้าใจง่าย ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์สดหน้า สวัสดีครับ